สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่เกม Ragnarok Origin นั่นเองนะครับผมและซึ่งวันนี้ก็อยู่ใน Assassin นะครับสายของกริมทูธนะครับผมและซึ่งวันนี้คือผมได้ทำการสุ่มเฟืองนะครับผมนะของเป็นเฟืองแดงได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะเป็นแบบ Phantom Dance Level 10 เลยนะครับผมแต่ก็ ค่อนข้างที่ออกยากนิดนึงนะครับผมนะสำหรับไอ้เฟืองอะไรพวกนี้นะครับผมเฟืองแดงนะครับแล้วก็แบบ จริงๆอยากจะได้น้ำหนัก5นะแล้วก็เฟืองคู่นะครับผมนะแบบ skill คู่แต่มันก็คงแบบจะเกินเอื้อมไปหน่อยนะครับผมนะซึ่งปกติแล้วคือผมเป็นสายมีดคีนะครับผมขออำลาแล้วกันนะครับมันไม่ไหวเอาจริงๆนะครับผมนะคือแบบมันไม่สามารถที่จะยืนแลกเลือดกับมอนได้นะครับผมนะสายมีดคีผมอำลาละซึ่งถามว่าย้ายมากิมทูธมันดีไหมผม damage มันดีไหมผมกล้าพูดตรงนี้เลยว่า สายมีดคีของผมก่อนย้ายมามันแรงกว่าเยอะเลยนะแต่ว่ามันข้อดีตรงที่ว่ามันสามารถฟาร์มมอนได้ตลอดนะครับผมนะคือมันสามารถที่จะ wind walk อ่ะเอาง่ายคือมัน wind walk สังเกตดูนะครับผมนะมัน hiding แล้วก็ฟาร์มมอนได้ตลอดมอนไม่สนใจนะครับผมนะอันนี้ก็แลกมานะแต่ของกิมทูธผมมันไม่สุดด้วยแหละเอาจริงๆนะมันไม่สุดมันเพิ่งได้ย้ายมาวันนี้วันแรกเองนะครับผมมันก็เลยแบบ damage มันก็ยังไม่สุดนะครับผมเนาะ ผมว่าก็จะพยายามนั่งบิวไปเรื่อยกันแล้วกันนะครับอันนี้สำหรับสายกิมทูธเพราะว่าผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องอัพ skill อะไรยังไงนะครับผมนะผมจะใช้เป็นของ อัพ strength นะครับผมเนี่ย80แล้วก็ AGI นะครับผมนะเพราะว่าคีผมมองว่ามันล้นแล้วเอาจริงมันล้นไม่รู้จะล้นยังไงดูดิ100กว่า200นะครับผมนะก็ไม่รู้จะอัพไปทำไมนะครับผมนะอันนี้ โอเคคือผมก็จะมาพูดถึงสายที่ผมเล่นกันแล้วผมไม่กล้าแบบมาไกด์แนะนำนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบโหดขนาดนั้นนะ get ป่ะนะครับผมก็จะพามาดูกันแล้วกันว่า สายกิมทูเนี่ยมันดีไหมอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับผมนะพามาดูนะครับผมสับ skill นะครับผมนะอันนี้ก็สายโซนี่ลืมเปลี่ยนนะกิม เปลี่ยนแบบ โอเคเปลี่ยนเป็นกิมละก็ การอัพ skill นะครับผมนะฮะก็อัพ double attack 9นะครับผมแล้วก็ไอ้นี่นะครับผมนะ10นะครับแล้วก็นี่5นะครับผมแล้วฮะแล้วก็ shield dodge 5แล้วก็ hiding นะครับผม10นะครับแล้ว backslide 10นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็มานะครับอัพนี่เลยนะครับผม Katar Mastery นะฮะ10นะฮะ Sonic Blow 5พอนะครับเพราะว่าเราไม่ได้แบบใช้ Sonic Blow อยู่แล้วนะครับผมนะก็มาอัพEP นะครับผมนะ10นะครับอัพ Venom Dart 4พอนะครับผมนะจริงๆมันก็ อัพ5ก็ได้แต่ว่าเราจะมาอัพแบบพวก hiding research แล้วก็ backslide hiding นะครับผมนะแล้วก็กิมทูธนะฮะขาดไม่ได้เลยนะครับผมนี้ก็มันจะครบพอดี40 point เนาะ โอเค ต่อมานะครับผมนะก็จะอัพเป็นอันนี้ครับผมนะฮะ Advanced Kata Mastery นะครับผมนะเพิ่มPATK 20% นะครับแล้วก็ EP นะครับผมนะนี่เลย 10 เลยนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็อัพไอ้นี่เลยนะครับผมนะฮะเจาะเกาะ def นะครับผม 20% ถาวรนะหลังจากนั้นก็อัพอันนี้ก็ได้นะครับผมนะ โอเค ซึ่งแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับใครที่แบบจะได้สายกริมนะครับผมเนาะแล้วก็ถ้าใครที่จะเล่นสายกริมก็ต้องแบบหาเฟืองนี้เลยนะจำเป็นมากๆคือบังคับเลยว่าต้องมีนะครับผมนะซึ่ง ผมก็พยายามแบบไล่บิวอยู่นะครับผมนะฮะนี่ก็ต่อมาก็จะเป็น damage Grimtooth นะครับผมนะก็ดีนะครับผมนะแล้วก็ใส่เป็นของทางด้าน นี่ก็ได้นะครับผม poison อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า damage ธาตุพิษเพิ่มขึ้นอีก 20% นี่ก็ได้นะครับผมนะก็ผมพยายามจะหาอยู่นะให้เฟืองคู่นะ Grimtooth กับไอเฟืองนะแต่ว่าผมหาไม่ได้นะครับผมนะถามว่า ไอ้นี้ damage ของ Grimtooth แรงขึ้น 80% กับ Overload เนี่ยอันไหนดีกว่ากันนะครับผมแล้วก็จริงๆก็ไม่ต้องพูดหรอกนะครับมันดีกว่าอยู่แล้วถึงผมจะใส่เฟืองคู่นะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองถอด damage นะผมใส่เฟืองคู่ด้วยนะ Overload กับ damage พิษนะเดี๋ยวลองฝังดูโอเค ซึ่ง damage มันหายนะครับผมนะเนี่ยผมนะเหลือ 200,000 230,000นะครับผมนะประมาณนี้เห็นปะ 250,000เห็นปะ นี่ เห็นปะคือ damage มันหายไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมนะก็คือเฟืองที่มันบังคับเลยนะครับก็จะมี damage ของ Grimtooth นะครับผมนะนี่ผมก็เลยแบบถอดนี้ก่อนเลยเดี๋ยวค่อยไปรีหานะครับผมนะคือผมจะอำลาละนะครับผมอำลานี่เนี่ยหาแบบเฟือง Grimtooth นี้มานะครับคือเนี่ยมันจำเป็นมากนะครับผมนะแล้วก็จะหาเป็น ต่อเอาเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูเลยก็แล้วกันนะถ้าจำเป็นนะก็คือแบบ Phantom Dance นะครับอันนี้คือสำคัญมากนะลองมาก็คืออันนี้นะครับผมนะคืออันนี้ก็หาง่ายหน่อยนะเพราะว่ามันจะมี ตั้งแต่เฟืองฟ้าเลยป่ะนะครับผมนี่แต่เฟืองฟ้าแต่ค่อนข้างที่กากนิดนึงนะครับผมนะมันหาง่ายอยู่นะครับผมเนาะแล้วก็ ไอ้นี่นะครับ damage พิษนะครับผมนะก็ดีนะครับผมนะก็มีประมาณนี้แหละ3อย่างนะครับ 3-4 อย่างหรือถ้าจะมี mana range boost ป่ะหรือ reversal เนี่ยแหละผมจำไม่ผิดนะครับที่แบบว่ามันจะเพิ่มระยะไกล damage ระยะไกลแรงขึ้นอีกนะครับเอ้ยผมไม่มี rune นั้นด้วยวะโอ้ยแย่จังก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมนะสำหรับเฟืองนะครับผมเนาะ ถ้าใครที่จะเล่นแต่นี่ก็แบบ Jump Slash 7แล้วก็ ผมตามโมดูนี่ก็เสียดายเหมือนกันนะสายวิธีผม นี่ครับผมเห็นปะถ้าผมใส่แบบ damage ของอะไรวะ Grimtooth ขึ้น 80% เห็นปะมันแรงขึ้นเยอะเลยนะผม 270,000 300,000 นะครับผมนะอันนี้ โอเคสำหรับเซตนะครับผมนะที่ผมใส่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็เป็นกาต้านะครับผมแล้วก็บิวนะครับผมนะก็จะใส่เป็นของทางด้าน อันนี้นะครับผมนะนี่เขาเรียกว่าอะไร โลกินะครับผมนะฮะคีบวก12นะครับขนาดการโจมตีนะจะมีโอกาส 10% ติดโลกิ วอลเลอร์นะฮะ15 AFPD นะครับผมนะฮะแล้วก็บวกคีอีก10นะมีผลต่อเนื่อง3วิถ้าบวก6นะครับก็คี อีก5นะครับผมนะแล้วก็คี damage อีก7นะครับผมนะแล้วก็บวก10นะครับก็จะคี damage บวกอีก12เลยนะครับผมนะถามว่า โลกิกับไอ อันเนี้ยไอเขาเรียกว่าอะไรของกิมทูธเลยอันไหนมันแรงกว่ากันนะครับผมนะโอเคผมจะลองใส่ให้ทุกคนดูเลยนะว่าอันไหนแรงกว่ากันนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวจำ damage ของโลกิก่อนนะครับผมเนาะเนี่ยประมาณ 340,000นะครับผมฮะแบบแรงสุดนะ 340,000นะนี่ 340,000ครับผมประมาณนี้ 330,000 340,000เผลอๆเด้ง buff แมวก็จะเพิ่มเป็น 350,000นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมเอา buff แมวออกกันแล้วกันเอาเป็นโซฮี เนี่ยเห็นปะ 330,000 330,000ประมาณนี้อ่ะ 330,000 340,000นะครับผมนะโอเคถ้าผมเปลี่ยนเป็นบิวของ กาต้ากิมทูธนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวมาดู damage กัน นี่ครับผมเนี่ยฮะนี่เห็นปะอันนี้กาต้ากิมทูธแล้วบวกคี10คี damage 10นะครับผมนะบวก6นะฮะกิมทูธทหารเป้าหมายนะครับผมเนี่ยจะแบบเพิ่มignore def นะครับ 5% นะก็คือเจาะเกาะทีละ5ซ้อนทับได้ประมาณแบบ 4-5 ครั้งเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับผมนะบวกเนี่ยเห็นว่าถ้าบวก10ก็จะซ้อนทับขึ้นไปอีก2ชั้นนะครับผมนะบวก15ก็ขึ้นอีก2ชั้นนะครับผมเนาะประมาณนี้ก็คือแบบอันเนี้ยถ้าบวก15ขึ้นไปจะโหดมากนะครับแต่ว่ามันก็แบบเอาไว้พวกฟาร์มมากกว่านะผมว่าอันนี้โอเคเดี๋ยวลองดู damage กันดีกว่า เห็นปะก็จะประมาณ 320,000 301,000นะครับ 320,000ประมาณนี้นะครับผมนะถามว่ามันแรงไหมมันก็แรงแหละนะครับผมนะ มัน เขาเรียกว่าถ้ามันยิ่งฆ่ามอนมันยิ่ง stack ทางด้าน ignore def ขึ้นไปอีกนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมดู ignore def ผมเท่าไหร่เนี่ย40นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะลอง หยุดตีดิ โอเคลองหยุดตีนะ ignore def ของผมอยู่ประมาณเท่าไหร่20นะครับผมนะก็คือแบบซ้อนทับได้ประมาณ4ครั้งบ้างของผม โอเคถ้าแบบบวก15มันจะโหดมากนะครับผมนะไว้ฟาร์มเห็นปะ30ละ35ละเห็นปะ40ละเห็นปะมันก็ประมาณนี้นะครับผมนะเพิ่มมาประมาณ4ชั้นของผมตอนนี้ นี่ แต่ว่าถ้าเรายังไม่บวก15นะผมก็แนะนำให้ใช้ ทางด้านของโลกิมันจะแรงกว่านะครับผมนะอันนี้ มันก็แล้วแต่ด้วยแหละนะครับผมแล้วแต่ว่าอันนี้มันเก่งกับมอนนะเอาจริงๆมันเก่งเอาไว้ฟาร์มพูดอย่างนี้เดี๋ยวเอาไว้ฟาร์มนะครับผมนะ แต่ว่าโลกิมันจะแบบ มันจะแรงแรงของมันเองเลยนะครับผมมันมี crit damage นะครับผมนะก็พยายามแบบ เน้น crit damage นะครับผมนะถ้าใครที่จะเล่นกิมทูธนะอันนี้แล้วก็ความเร็วในการโจมตีด้วยนะครับผมเน้นด้วยนะ crit damage นี่เห็นปะมันก็จะแรงขึ้นเห็นปะ 340,000เห็นปะแล้วก็ทางด้านการ์ดนะครับผมนะฮะก็ใส่แบบการ์ดตีเผา การ์ดตีเผาตีธาตุตามปกติเลยนะครับผมนะแล้วก็อันนี้คือผมกะว่าจะเปลี่ยนอยู่นะครับผมนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากิมทูธเขาต้องใส่อะไรนะก็ลองแนะนำผมมาได้นะผมก็ไม่ได้แบบเป็นเซียนเบอร์นั้นนะแต่ว่าถ้าที่ผมแบบ ดูนะคือผมเล็งๆไว้ก็คือการ์ดของไอ้เจ้าตัวนี้ทุกคนแมนติสนะครับผมนะก็มันบวก PTK เป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะน่าจะแรงนะใครมีการ์ดอันไหนที่แบบดีกว่านี้ก็ลองแนะนำผมมาได้นะครับผมนะนี่ ไอ้แมนติสตัวนี้ นี่เห็นปะ strength บวก2แล้วก็ PTK บวก1นะครับผมนะฮะนี่ จริงๆกาต้ามันสามารถจะใส่เซตของ ชุดเกราะเป็นอันนี้ได้นะครับผมนะของธนูนะครับผมนะนี่เห็นปะนี่ AG บวก1ฟรีบวก2นะครับก็จะแบบว่า wind damage อะไรพวกนี้เพิ่มความเร็วการโจมตีเพิ่มคีอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเห็นปะใส่เอฟเฟกต์ครบ3ครั้งก็จะบวกคี10แล้วก็ damage เขาเรียกอะไร damage ระยะไกลอีก10นะครับมันจริงมันก็ช่วยนะจริงๆนะหรือเปล่า เนี่ยดูดิ ก็ประมาณ300,000เห็นปะ300,000เห็นปะ มันนับค่าแบบว่า damage ระยะไกลด้วยนะครับผมนะสำหรับไออันนี้แต่ผมว่าใส่ของด้าน strength น่าจะดีกว่านะครับผมนะ นี่ ประมาณนี้ โอเคเราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะว่าสายกิมทูธมันจะแบบดีขนาดผมจะบิวไปได้ถึงไหนอันนี้ก็คือแบบใครที่เป็นสายมีดนะสายมีดคีคือแบบว่าเปลี่ยนมาเป็นสายกิมทูธคีได้ง่ายมากขอแค่คุณมีเฟืองและแค่ up skill ก็คือเปลี่ยนได้แล้วเว้ยคือมันเปลี่ยนง่ายมากนะครับผมนะสำหรับสายนี้นะครับผมนะก็แต่ว่าที่เราต้องหาจริงๆก็คือเฟืองนะครับผมนะเฟืองแล้วก็ พวก ไอประดับ accessory นะครับผมไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรนะไอการ์ดนะครับผมนะก็คือแบบต้องหาใหม่นะครับผมนะสำหรับใครที่แบบมี step worm นะก็ เหมือนผมเนี่ย awake แบบโคตรโคตรเยอะเลยนะครับดูดิ awake 3ใบป่ะเวล15นะครับผมนะอันนี้ ก็ต้องมานั่งหาใหม่หมดนะแต่ไม่เป็นไรนะเราก็ค่อยไปย่อยแล้วก็ไปแบบใส่แมนติสก็ได้นะ awake การ์ดแมนติสแทนนะครับผมนะอันนี้ก็ต้องมาลองดูนะครับว่าสายนี้จะไปได้ถึงไหนเนาะ โอเคว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับก็ถือว่าพามาดูกันละกันนะครับผมสำหรับสายกิมทูธนะครับผมนะคือมัน damage DPS คือถ้าเทียบกับสายคีของผมมันสายคีผมมันแรงกว่าเยอะเลยนะครับผมนะแต่ว่า ให้เทียบกันแล้วแบบมันฟาร์มสบายกว่าเยอะมอนมันไม่ล็อกตัวผมมาดูดิเห็นปะ สบายมากเลยมอนมันมองไม่เห็นผมด้วยซ้ำอ่ะคือผมก็แบบ skill ฟรีอ่ะเอาง่ายๆดูดิ ผมยัง one hit ปลาหมึกไม่ได้เลยเดี๋ยวผมก็ต้องแบบ เนี่ยผมมาฟาร์มปลาหมึกเพราะว่าผมจะเอาการ์ดคี damage ด้วยนะครับผมนะลองดูว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่านะดูดิคี damage ดูดิชี้อ่ะ โคตรเยอะบวก10เลยนะเอาเวครบเนี่ยดูดิ แบบ 15% เลยนะครับผมนะ โอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมสำหรับ สายกิมทูธนะครับผมสำหรับเฟืองแดงนะครับผมนะผมสุ่มมาแม่งก็ได้เลยนะครับโคตรโชคดีนะครับผมนะโอเคบายผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย